สิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่เคยสอน แต่คนไทย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เชื่อผิดๆมาทั้งชีวิต สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง หญิงเล่า Channel ด้วยนะคะ และในคลิปนี้จะขอมาพูดถึงสิ่งที่คนไทย เชื่อกันแบบผิดๆมาทั้งชีวิต เคยรู้สึกไหมว่า ยิ่งทำบุญเท่าไหร่ชีวิตก็ไม่ดีขึ้น สวดมนต์บทไหนๆก็ไม่เห็นผล เหมือนมีอะไรบางอย่างที่เราทำผิดพลาดไป วันนี้ความลับที่คุณอาจไม่เคยรู้กำลังจะถูกเปิดเผย ความจริงที่ว่า พระพุทธเจ้าไม่เคยสอน สิ่งที่เราเข้าใจกันมาตลอด สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับรู้ อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลเลยก็ได้ ไม่ใช่แค่ความเชื่อ แต่นี่คือแก่นแท้ของคำสอน ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสุขที่แท้จริง คุณพร้อมหรือเปล่าที่จะเปิดใจรับฟังความจริง ที่อาจจะขัดแย้งกับสิ่งที่คุณเคยเชื่อมาทั้งชีวิต เพราะความเชื่อที่ผิดๆกำลังฉุดรั้งชีวิตคุณอยู่ เหมือนโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นผูกมัดคุณไว้กับความทุกข์ ลองนึกภาพตาม คุณกำลังพายเรือทวนน้ำอย่างสุดกำลัง เหนื่อยแทบขาดใจ แต่เรือก็ไม่ขยับไปไหน นั่นแหละ คือภาพของชีวิตคนส่วนใหญ่ในตอนนี้ ทำบุญสารพัดวิธีแต่ชีวิตก็ยังวงเวียนอยู่ที่เดิม เพราะอะไร เพราะเรากำลังทำบุญแบบผิดๆ เหมือนพายเรือทวนน้ำที่ไม่มีวันถึงฝั่ง คนส่วนใหญ่มักเข้าใจว่า การทำบุญคือการแลกเปลี่ยน เหมือนการหยอดเหรียญตู้แบบในวัด หวังผลตอบแทนเป็นโชคลาภ ยิ่งทำมากยิ่งได้มาก ยิ่งให้มากยิ่งรวยมาก คำถามคือ ใครกันแน่ที่รวย คุณหรือวัดที่รวย นี่คือความเชื่อที่ฝังรากลึกในสังคมไทย แต่รู้ไหม พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนแบบนั้นเลย พระองค์สอนว่า บุญคือความสุข เป็นความสุขที่เกิดจากการทำความดี ไม่ใช่การสะสมแต้มเพื่อแลกรางวัล ไม่ใช่การลงทุนเพื่อหวังผลกำไร แต่เป็นการปลูกต้นไม้แห่งความดีในใจ แล้วเก็บเกี่ยวผลเป็นความสุขที่ยั่งยืน การทำบุญที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การให้ทาน แต่คือการลดละเลิกความเห็นแก่ตัว การทำบุญที่แท้จริงไม่ใช่แค่การสวดมนต์ แต่คือการฝึกฝนจิตใจให้มีสติและปัญญา การทำบุญที่แท้จริงไม่ใช่แค่การทำตามประเพณี แต่คือการทำด้วยความเข้าใจในเหตุและผล ถ้าวันนี้คุณยังทำบุญแบบเดิมๆ โดยไม่เข้าใจแก่นแท้ของคำสอน ก็เหมือนกับคุณกำลังติดกับดักตัวเอง ติดอยู่ในวงจรของความเชื่อที่ผิดๆ คุณจะไม่มีวันพบความสุขที่แท้จริง คุณจะไม่มีวันหลุดพ้นจากความทุกข์ที่เวียน ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องตื่นรู้ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลง ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องทำบุญให้ถูกวิธี เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแท้จริง ลองหลับตาแล้วนึกภาพตาม ภาพของคนสองคนที่กำลังทำบุญ คนแรกกำลังถวายสังฆทานชุดใหญ่ ด้วยสีหน้าเคร่งขรึม หวังว่าผลบุญจะดลบันดาลให้ถูกหวย คนที่สองกำลังแบ่งปันข้าวกล่องให้กับคนยากไร้ ด้วยใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน คุณคิดว่าใครกำลังทำบุญที่แท้จริง คำตอบอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณคิด เพราะการทำบุญไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงิน ไม่ได้วัดกันที่พิธีกรรมยิ่งใหญ่ ไม่ได้วัดกันที่การทำตามๆกันไป แต่การทำบุญที่แท้จริง วัดกันที่เจตนา วัดกันที่ความบริสุทธิ์ของจิตใจ เหมือนกับการปลูกต้นไม้ ถ้าคุณปลูกด้วยเมล็ดพันธุ์ที่ดี ในดินที่ดี รดน้ำ พรวนดิน ด้วยความใส่ใจ ต้นไม้นั้นก็จะเติบโตงอกงาม ให้ร่มเงา ให้ดอกกระผลที่สวยงาม แต่ถ้าคุณปลูกด้วยเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดี ในดินที่แห้งแล้ง รดน้ำบ้าง ไม่รดบ้าง ต้นไม้นั้นก็อาจจะแคระแกน หรือตายไปในที่สุด แต่ถ้าคุณทำด้วยความเมตตา อยากให้ผู้อื่นมีความสุข ทำด้วยความกรุณาอยากช่วยเหลือผู้อื่น ทำด้วยปัญญา เข้าใจในหลักธรรม ผลบุญที่ได้ก็จะงอกงามไพบูลย์ เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาแก่ผู้คน แล้วคุณล่ะ กำลังทำบุญแบบไหน กำลังปลูกต้นไม้แห่งความดีแบบไหน คุณกำลังหวังผลตอบแทนแบบไหน หรือคุณกำลังทำเพื่อความสุขที่แท้จริง อย่าปล่อยให้ความเชื่อผิดๆมาบดบัง อย่าปล่อยให้ความไม่รู้มาครอบงำ จงเปิดใจเรียนรู้หลักธรรมที่แท้จริง แล้วคุณจะพบว่า การทำบุญนั้นง่ายนิดเดียว เพียงแค่คุณเปลี่ยนความคิด เพียงแค่คุณเปลี่ยนมุมมอง เพียงแค่คุณเปลี่ยนเจตนา ชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาล หลายคนอาจเคยได้ยินคำว่ากรรม แล้วเข้าใจว่าเป็นเรื่องของเวรสนอง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เหมือนเป็นกฎตายตัวที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ความจริงแล้วกรรมในทางพุทธศาสนา มีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นมาก กรรมคือการกระทำทุกการกระทำ ไม่ว่าทางกาย วาจา ใจ ล้วนก็เป็นกรรมทั้งสิ้น ไม่ใช่แค่การกระทำที่ไม่ดีเท่านั้น แต่การกระทำที่ดีก็เป็นกรรมเช่นกัน เพียงแต่เป็นกรรมดี และกรรมนี่แหละ ที่เป็นตัวกำหนดชีวิตเรา ไม่ใช่โชคชะตาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ แต่เป็นการกระทำของเราเองทั้งสิ้น ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ถ้าวันนี้คุณกำลังเผชิญกับความทุกข์ยาก ไม่ใช่เพราะใครมาดลบันดาล แต่เป็นเพราะกรรมที่คุณเคยทำไว้ ไม่ว่าคุณรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม แต่ข่าวดีก็คือ กรรมไม่ใช่สิ่งที่แก้ไม่ได้ กรรมไม่ใช่คำพิพากษาที่เปลี่ยนไม่ได้ กรรมคือสมการที่ปรับแก้ได้ ถ้าคุณเข้าใจหลักการของมัน เหมือนกับการแก้โจทย์คณิตศาสตร์ ถ้าคุณรู้สูตรรู้หลักการ คุณก็สามารถแก้ไขโจทย์นั้นได้ ไม่ว่าโจทย์นั้นจะยากแค่ไหนก็ตาม หลักการแก้กรรมก็คือ การสร้างกรรมดี ไม่ใช่การไปสะเดาะเคราะห์หรือแก้บน แต่คือการลงมือทำความดี ด้วยกาย วาจา ใจ ที่บริสุทธิ์ เหมือนกับการเติมน้ำดีลงไปในแก้วน้ำ ที่เคยมีแต่น้ำเสีย แต่คือการรักษากาย วาจา ใจ ให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ ภาวนาคือการฝึกฝน ไม่ใช่แค่การนั่งสมาธิหรือสวดมนต์ แต่คือการฝึกจิต ให้มีสติ ฝึกใจ ให้มีปัญญา เมื่อทำครบทั้งทาน ศีล ภาวนา ด้วยความตั้งใจ ด้วยความเข้าใจ ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่น ผลบุญก็จะส่งผลเร็วขึ้น เหมือนกับการปลูกต้นไม้ ถ้าคุณเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดี ปลูกในดินที่ดี รดน้ำพรวนดินอย่างสม่ำเสมอ ต้นไม้นั้นก็จะเติบโตอย่างรวดเร็ว ให้ผลผลิตที่งดงาม ชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัดอย่างแน่นอน ไม่ใช่แค่ความเชื่อ แต่คือความจริงที่พิสูจน์ได้ด้วยการลงมือทำ และนี่คือหัวใจสำคัญของเนื้อหาในวันนี้ สรุปประเด็นสำคัญ พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ทำบุญเพื่อหวังผลทางโลก การทำบุญที่แท้จริง คือการทำความดีด้วยกาย วาจา ใจ ที่บริสุทธิ์ กรรมคือการกระทำ แก้ไขได้ด้วยการสร้างกรรมดี ทำบุญให้ถูกวิธี คือ ทำด้วยทาน ศีล และภาวนาด้วยความเข้าใจ และทั้งหมดนี้ก็คือแก่นธรรมที่แท้จริง ที่จะพาชีวิตของเราก้าวพ้นจากความเชื่อผิดๆ ไปสู่ความเข้าใจที่ถูกต้อง ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า หากคุณผู้ฟังคิดว่าเนื้อหาในวันนี้มีประโยชน์ ลองนำไปปรับใช้กับชีวิต แล้วมาแบ่งปันประสบการณ์กันค่ะ เคยทำบุญแบบไหน แล้วได้ผลลัพธ์อย่างไรบ้าง มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และหากคุณผู้ฟังรู้สึกว่า นี่แหละคือสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อน หรือเราก็เคยทำบุญผิดวิธีเหมือนกันนะ นั่นแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ การตื่นรู้ไม่ต้องใช้เวลาเป็นปี เพียงแค่เราเปิดใจในวันนี้ ชีวิตก็อาจเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดี ตั้งแต่นาทีนี้เลยก็ได้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่เข้ามารับฟังในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า กับธรรมะที่จะปลุกใจคุณให้ตื่นและเติบโต ขอให้ทุกท่านเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม สวัสดีค่ะ